จักรยานดิดนิดเดียวเนี่ยตาเกือบบอดนะครับ โชคดีไม่โดนตาดำนะครับ สวยนะฮะ แล้วก็มีซอย ซ้ายมือตรงนี้ไปไหนไม่รู้ ใครที่อยู่ เป็นคนร้อยเอ็ดนะครับ แต่ยังไม่เคยเห็นสถานที่แห่งนี้นะครับ ตรงนี้แนะนำเลย พิมพ์มาที่ เทศบาลไม่ใช่เทศบาลดิอบต.ตำบลโหรานะครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC พี่จ่าที่ติดตามทางเพจและ YouTube ด้วยนะครับ วันนี้พี่จ่า กำลังออกกำลังกายนะครับปั่นจักรยาน ไปเรื่อยนะครับไปทุก เส้นทางนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศที่สวยงาม อยู่ที่ อำเภออาจสามารถนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ห่างจากบ้านพี่จ่า หนองหินนะครับ ประมาณ10 กว่ากิโล นะครับ วันนี้อ้อมไปทางนู้นนะครับไปไกลมาก ไปทาง เมืองสวงนะครับอ้อมมาทาง ทางไหนไม่รู้จำไม่ได้นะครับทะลุมาทางอาจสามารถพี่จ่าเคยผ่านนี้ ผ่านมาครั้งหนึ่งนะครับ เป็น อุโมงค์ ต้นยูคาลิปตัสนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งพี่จ่าจะพาไปดูนะครับ ไปเลย ครับตรงนี้ก็จะเป็นทางแยกพี่จ่ามาจากบ้านแคนนะครับบ้านแคน ตำบลโหรา อำเภออาจสามารถนะครับเรศ จะเป็นทางแยกของ อบต.โหรานะครับ200 เมตรเลี้ยวขวา จากเลี้ยวขวามา เคยผ่านมากลางวัน ที่หนึ่งนะครับ มา ธุระอาสามารถนี่ครับนี่เลยครับข้างหน้านี้จะเป็นอุโมงค์ ต้นยูคาลิปตัสนะครับต้นใหญ่สวยนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็คืออบต.โหรา นะครับ ขึ้น กับอำเภออาสามารถนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับ แต่ชมบรรยากาศตรงนี้เลย สวยมากครับ นั่นพี่จ่าไปไหนนะหลงทางมาจากร้อยเอ็ดแต่แหละครับดู GPS มาเรื่อยๆครับ อบต.โหรานะครับ บรรยากาศสวยๆยามเย็นนะครับ โอ้โห พื้นที่อบต.จะน่าถ่ายวีมากครับตรงนี้ โอ้โห ไม่เห็นนะครับ ตอนนั้นขี่มาไม่ได้สังเกตข้างในมียูคาด้วยแล้วก็ทางบริเวณนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็น บึงนะครับเป็นบึง บริเวณนี้จะเป็น อุโมงค์ของต้นยูคา นะครับสวยงามมากเลย โอ้โห เพิ่งมาเห็นนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า อะไรงบประมง งดจับปลานะครับในช่วงฤดูฝน โอ้โห สวยงามครับ ต้นยูคาใหญ่มาก อันนี้เป็น ที่นั่งเล่นของพวกบรรดาหนุ่มสาวนะครับ อะไรเอ่ย สวยงามครับ จอดรถจูจีได้สบายเลยเนี่ย โอ้โหควายครับพี่น้อง ฝูงควายครับ นี่ครับชาวบ้านเขา เอาควายมาอาบน้ำนะครับ โอ้โห นู่นเลย มัน สุดยอดครับ แก้วอ่ะ สวยนะฮะ แล้วก็มีซอย ซ้ายมือตรงนี้ไปไหนไม่รู้ ก็เป็นอุโมงค์เหมือนกันนะครับ บรรยากาศได้เลยนะครับโอ้โหเป็นลานกว้างนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นท้องนาหรือเปล่า แต่เป็นแปลงเดียวยาวเลยนะครับควาย วัวควายมาเลี้ยง สวย ถ่ายมีเพลงสบายเลย น่าทำน่าทำนี่ location ได้เลยนะครับ ถ่าย MV ได้เลยถ่ายหนังก็ได้ แต่เขาจะให้ถ่ายหรือเปล่า มีควายด้วยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวพี่จ่าลงพักแป๊บหนึ่งนะครับ พักเหนื่อยไปด้วยนะครับ โอ้โห บริเวณด้านข้างนะครับเป็นลานกว้างเต็มไปหมดเลยครับ ฝั่งนู้นก็กว้าง ยิ่งกว่าสนามบอลอีกโอ้โหสนามฮอได้เลยนะครับสนามบินได้เลย นู่นนะ โอ้โห ไม่รู้ว่าเป็นที่หลวงไหมนะครับหรือว่าเป็นที่ส่วนบุคคลหรือเปล่าแต่บรรยากาศนี่โอเคเลยนะครับสุดยอดอะ ใครที่อยู่ เป็นคนร้อยเอ็ดนะครับแต่ยังไม่เคยเห็นสถานที่แห่งนี้นะครับตรงนี้ แนะนำเลย พิมพ์มาที่ เทศบาลไม่ใช่เทศบาลดิอบต.ตำบลโหรานะครับอำเภอ อาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เนี่ยสวย พี่จ่าเคยมาครั้งเดียวนะครับกลางวัน กลางคืนน่าจะผ่านบ่อย เพราะไปกินเหล้าแถวนี้บ่อยเดี๋ยวอีกนิดนึงก็จะถึงบ้านถึงร้านค้า ร้านพาณิชย์ อะไรสัญญาพาณิชย์นะครับอยู่ตรงข้ามสวนน้ำอาจสามารถร้านน้องชายพี่จ่ายคนหนึ่งนะครับ ที่ รู้จักกลุ่มยูทูบเบอร์และกลุ่มไอดอลชื่อดังหลายๆคนนะครับ น้องหมูนะครับใครเคยไปนั่งสัญญานะครับเดี๋ยวพี่จ่าก็จะขี่รถจักรยานไปเที่ยวหาน้องนะครับ ไปกลับก็ประมาณ30กิโลนะครับ ช่วงนี้ ฟิตนะครับเตรียมตัว ปั่นจักรยานเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ เพื่อทดสอบสมรรถนะของตัวเองเมื่อวานโดนจักรยานถีบตาเนี่ยพี่น้อง บันไดหลุด รถชนเละแทบตายไม่มีแผล จักรยานดิดนิดเดียวเนี่ยตาเกือบบอดนะครับ โชคดีไม่โดนตาดำนะครับโดนตาขาว โดนตาขาวก็ปลอดภัยไปโอเคนะครับเดี๋ยวสวยงามตรงนี้ไปด้วยนะครับ โอ้โหสุดยอดจริง แต่ว่า โอเคครับสำหรับคลิปหน้าคลิปนี้ก็คงจะลาไปก่อนคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จ่าจะพาไปดูสถานที่ต่างๆนะครับ สำหรับ พี่น้องชาวร้อยเอ็ดนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นแค่แบบออเดิร์ฟที่พี่จ่าวิ่งผ่านมาก่อนเดี๋ยวจะไป เส้นทางอื่นเรื่อยๆนะครับ วันนี้เส้นทางนี้ พรุ่งนี้จะเริ่มเส้นทางอื่นแล้วก็ขยายระยะทางไปเรื่อยๆนะครับ ไปมันเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ FC นะครับ จะแวะกินข้าวแวะ นั่งกินน้ำบ้านท่านหน่อยหนึงนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ผมเวลาไปเจอใคร นะครับอาจจะไม่ใช่คนเด่นคนดังนะฮะแต่อยู่กับคนดังมาเยอะ นะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้จะลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับผมเจริญพร